ประตูเป็นเปิดไฟฟ้าทั้งสองฝั่งสามารถเปิดปิดได้สามแบบ และที่สำคัญจุดเด่นของ Freed คันนี้นะ ดูดิ <laughs> นี่กำลังเดินอยู่ในรถนะ มันจะมีโซนที่เรียกว่า walk through ก็คือเดินถึงกันได้เลยตั้งแต่ด้านหน้าไปคอนโซลที่สองแล้วก็ไปแถวหลังแถวที่สามก็คือแบบกว้างมาก ซึ่งบอกไว้เลยว่า rate ผ่อนคันนี้อยู่ที่ประมาณ แปดพันแปดร้อย กว่าบาท สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผมชานนท์บอยรถบ้านครับ สวัสดีปีใหม่ก่อนเลยครับสวัสดีปีขาลนะครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับกับบอยรถบ้านเพชรบุรีนะครับที่เราจะมารีวิวรถแบบว่า ในรูปแบบที่ใหม่ขึ้นนะครับผมสวัสดีปีขานปีเสือด้วยนะครับสวัสดีเสือเหยื่อมาแล้วจ้า แน่นอนนะวันนี้เรามีเหยื่อมาให้ทุกคนได้ทำความรู้จักกันมีเหยื่อให้เสือได้ตะคุ่มกันนะครับกับเจ้าคันนี้เลย Honda Freed ซึ่งบอกเลยว่าตัวเนี้ยกำลังจะกลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่งเป็นรถกำลังอยู่ในกระแสตอนนี้เลยก็ว่าได้กับ Freed คันนี้ซึ่งคันนี้เป็นปี สองพันสิบเอ็ด เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เป็นตัว เอส อี นั่นเองบอกเลยว่า Freed คันนี้นะคุ้มค่าคุ้มราคานะครับคุ้มค่าการใช้งานมากๆถึงจะเป็นปี สิบเอ็ด ปีลึกหน่อยแต่บอกเลยว่าผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆแล้วก็กำลังเป็นรถในกระแส คือจริงๆแล้วว่าพร้อมใช้งานพร้อมส่งมากๆเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าทำไมทุกคนจะต้องเป็นเจ้าของ Freed คันนี้มีข้อดียังไงความสวยของเขาเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้าเป็นกระจังหน้าแบบก่อน minor change จะเป็นสามเส้นแบบนี้สวยๆแบบนี้โคม ไฟใสๆแบบนี้ นะครับแต่ตัว minor change จะเป็นยังไงตัว minor change ก็คือโคมตรงสีดำตรงเนี้ยมันจะเป็นสีโครเมียมนะครับแต่คันนี้ด้วยความเป็นสีดำแล้วโคมข้างในข้างในเป็นสีดำอีกอะก็คือว่าเข้ากันดีสวยดูสปอร์ตไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยด้านหน้าประมาณนี้สวยๆแบบนี้ สไตล์แบบ feel กึ่งแจ๊สเหมือนกันนะแต่อย่างที่บอกว่าคันนี้มันเป็นมินิแวน นะครับมินิแวนคือยังไงข้างในนั่งสะดวกสบายทรงเป็นเป็นแบบทรงกล่องแบบรถตู้แบบแวนแต่เป็นคันเล็กกว่าเจ็ดที่นั่งภายในมีเจ็ดที่นั่งนั่งสบายเป็นเจ็ดที่นั่งที่ใช้งานได้จริงนะครับเจ็ดที่นั่งเท่า Fortuner เท่า Pajero คันแต่คันใหญ่คันนี้จะเป็นทรงกล่องเล็กกว่านี่มาดูด้านข้างคันนี้เป็นปี สิบเอ็ด ที่มาแบบยางใหม่ๆยางเป็น Firestone ปี ยี่สิบเอ็ด พร้อมแม็กอลลอยขอบ สิบห้า แบบนี้เลยและคันนี้คือเป็นตัวก่อน Minor Change ก็คือได้อุปกรณ์มาครบเหมือนกันเป็นกระจกปรับพับเก็บไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแบบนี้เลย นะครับผมประตูคันนี้จะบอกว่า Freed นะความที่แบบว่าจุดเด่นของเขาเลยก็คือประตูตัวนี้ เป็นแบบไฟฟ้า สามารถเปิดปิดเปิดปิดได้สามแบบลิ้นพันลิ้นพันไม่ไหวแล้วอะอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ว่าประตูอะเป็นเปิดไฟฟ้าทั้งสองฝั่งสามารถเปิดปิดได้สามแบบแบบแรกคือแบบเมื่อกี้นี้ที่เปิดแบบที่จับแล้วก็เปิดปิดด้วยรีโมท กดค้างไว้ นี่ ปิด แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมันสามารถเปิดปิดที่บริเวณคนขับได้เดี๋ยวพาไปดูกัน นี่มาดูด้านหน้ากันมั่ง นี่เป็นไง เดี๋ยวไปดูด้านในอีกทีหนึ่งแต่ตามที่เห็นตรงนี้ก่อนเลยนะ แผงประตูเขาอะตรงเนี้ยจะเป็นออกแบบมาแบบ two-tone เป็นสองสีสีเทากับสีดำตัดกันสลับสวยงามนะครับร่องรอยการใช้งานมีบ้างนิดหน่อย แต่บอกเลยว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะครับหรือตัดต่อดัดแปลงอย่างผิดกฎหมายแน่นอนคันนี้นะเบาะมาดูเบาะเบาะคันนี้คือจริง ๆ แล้ว Freed ทุกรุ่นนะครับที่ออกมาจะเป็นเบาะสีเบจหรือสีครีมนั่นเอง แต่คันนี้คือได้มีการเปลี่ยนเบาะมาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งาน พร้อมใช้งานมากๆ เบาะใหม่ๆกิบๆเปลี่ยนเบาะมาแบบว่าดีมากๆนะคันนี้คือพร้อมใช้งานพร้อมส่งมากๆ ลูกหลานเหลนโหลนเด็กลูกเด็กเล็กแดง คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายประตูใช้งานง่าย เปิดปิดมีที่จับนี่ขึ้นบันได จับปั๊บนี่ขึ้นนี่ปั๊บปึ้งเป็นไงเบาะด้านข้างไม่มีไม่มีแบบว่าการยับย่นแน่นอนถ้าขึ้นแบบนี้นะ ถ้าโหนแบบนี้ปุ๊บลงปั้งไม่มีการเอาเอาบริเวณก้นหรือตู้ตรงเนี้ยรูดเบาะตรงเนี้ยไม่ยับไม่ย่นแน่นอนนะมีให้จับจับเถอะครับขอร้องเพื่อคุณภาพของเบาะที่ใช้งานได้ดีมากขึ้นนะครับโอเคมาเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อ ชอบมากเลยนะประตูไฟฟ้าแล้วประตูไฟฟ้าสองฝั่งเลยนะเอ๊ะอาจารย์ไม่ต้องไปกด ไม่ต้องไปกดอะไร ให้แบบว่าตรงนู้นเลยนะ นี่เลยอาจารย์ไงเป็นฝาเปิดถังน้ำมันแบบกดสปริงไปได้เลย ด้านหลังก็ Freed ทั่วไปก่อน minor change ก็คือจะเป็นใหญ่ๆนะครับ สั้นๆแบบนี้เป็นโครเมียมพร้อมมือเปิดตรงนี้โลโก้ Freed เฟิร์สนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะเป็นไงเล่า ความกว้างของ Freed ก็คือ ด้วยความที่มันเป็นทรงกล่องเนาะเหลี่ยมๆเนาะก็คือแบบว่าใส่ของแบบว่าเป็นจักรยาน จักรยานเสือภูเขาเสือหมอบใส่ได้ ของสัมภาระของเล่นลูกเด็กเล็กแดงเสื้อผงเสื้อผ้าไปทงไปเที่ยวนะครับคันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบาะลงให้ดู คือแต่ถ้าบอกจะบอกไว้ก่อนว่า คืออยากให้พื้นที่ใช้งานมันมากกว่านี้ถ้าไม่ได้จำเป็นเบาะข้างหลังอ่ะก็คือถอดเก็บไว้บ้านได้เลยนะครับแต่อันนี้ก็คือพับเป็นแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ในส่วนของข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงให้ดูข้างหนึ่งนี่นี่เอาตรงนี้ลงก่อนปั๊บนี่แกะข้างบนปุ๊บปั๊บยกขึ้นมาแป๊กเรียบร้อย แล้วจะบอกว่าตรงเนี้ยคือนั่งอ่ะใช้งานได้จริงมากๆ อันนี้ก็คือเบาะอันนี้มันขยับแถวสองอ่ะคือขยับขึ้นหน้าไปได้อีกนะครับตรงนี้คือใช้งานได้จริงๆ นั่งสะดวกสบายไม่อึดอัดเข่าไม่ชน มี legroom headroom เหลือๆเลยของข้างหลังนะอเนกประสงค์มากๆในเรื่องของการใช้งานนะ ต้นเมืองต้นไม้เต็นท์เตินแคมเปิงแคมปิ้งคืออเนกประสงค์จริงๆคันนี้เออเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นว่ามันเป็นไฟฟ้าทั้งสองฝั่งหรือเปล่า คือถ้าเป็นแวนอะถ้าเป็นแวนคันใหญ่ๆก็คือจะเปิดแค่ฝั่งเดียว แต่ Freed คันนี้ก็คือสองฝั่งและเป็นไฟฟ้าทั้งสองฝั่งแก ทุกคนครับ เป็นไงครับ เอาเซตมิงแฮ่ Amazing <laughs> นี่อย่างที่บอกว่ามันตรงนี้มันเลื่อนได้ นี่ตรงนี้เลื่อนได้ เพราะฉะนั้นอะพื้นที่บริเวณ legroom ด้านหลังอะก็คือจะกว้างไม่ชนแน่นอน ข้างหน้าก็ยังเหลืออยู่เยอะๆเลยนะ โอเค ข้างในก็คือ legroom นี่ดู อันนี้คือถอยสุด อันนี้คือดันหน้าสุด ก็ยังมี legroom อยู่ อาจจะไม่มาก แต่ก็คือจริงๆ เราก็คงจะไม่นั่งอย่างนี้หรอก แค่ทำให้ดูว่ามันยังเหลืออยู่นะครับ headroom คือกว้าง legroom คือมาก กว้างมาก และที่สำคัญคันนี้เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์ครอบครัวด้วย นี่มีจอมาให้ เรียบร้อย ใช้งานได้ปกติ อุ้ยมันต้องสตาร์ทรถก่อนใช่ไหมอ่ะ ไปสตาร์ทรถซะทีมงาน โอเค เดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทรถนะ แล้วมาดูกันว่าจอใช้งานเนี้ย มันยังสามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่า อันนี้เป็นแบบว่า real สุดๆ มาต่อเดี๋ยวเราไปดูจอกันต่อเลยว่าการใช้งานเป็นยังไง มาแล้วแก มีไฟด้วยนะครับทุกคน กดนี้เลยมีไฟสีแดง เริ่ม อันนี้คือใช้งานได้ปกตินะครับ เพราะว่าจอจะแสดงผลเดียวกับจอด้านหน้านะครับ ไม่ว่าด้านหน้าเล่นอะไร อันนี้จะแสดงผลเดียวกันกับด้านหน้าทั้งหมดนะครับ อันนี้จะเป็นจอสีน้ำเงินก่อน เพราะว่าด้านหน้าเรายังไม่ได้ทำอะไรกับมันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าคอนโซลบริเวณคนขับกันดีกว่าครับ ไปใจและที่สำคัญจุดเด่นของ Freed คันนี้นะ ดูดิ <laughs> นี่กำลังเดินอยู่ในรถนะ จะบอกว่า Freed อะความกว้างความใช้งานของเขาอะคือมันมันจะมีโซนที่เรียกว่า walk through ก็คือเดินถึงกันได้เลย ตั้งแต่ด้านหน้าไปคอนโซลที่ สอง แล้วก็ไปแถวหลังแถวที่ สาม ก็คือแบบกว้างมากนะครับ สามารถเดินตั้งแต่แถว สอง แถว สาม มาแถว หนึ่ง คือเดินได้ทั่วรถ ลูกเด็กเล็กแดงวิ่งเล่นในรถได้เลย มาเดี๋ยวเรามาต่อกันที่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Freed ก็คือนี่บริเวณคอนโซลด้านหน้า การมองคือดีมากกว้างมากชอบมากส่วนตัวคือ มันกว้างกว่าหลาย ๆ รุ่นนะ และสภาพข้างในคือใหม่มากๆ ใหม่มาก ๆ ด้วยความที่เป็นเบาะใหม่ด้วยเนาะและที่สำคัญคันนี้เป็นปี สิบเอ็ด แต่เลขมาอยู่ที่ หนึ่งแสน หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน กว่าโลเท่านั้นเอง ตกเฉลี่ยแล้วปีละประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าโล น้อยมาก ปีละหมื่นแปดคือน้อยมากๆ ถ้าเทียบกับรถในปีเดียวกัน สภาพคันนี้คือใหม่มาก โอเคมา เดี๋ยวเรามาต่อกันที่พวงมาลัยแล้วกัน พวงมาลัยคันนี้จะบอกว่าไม่ไม่เคยไม่ค่อยได้จับพวงมาลัยแบบเนี้ยที่แบบว่ามันจะมีปุ่มตรงเนี้ย แบบจับแล้วมันกระชับถนัดมือมากเลยอะเนี่ยเห็นปะมันจะแบบเป็น บึ๊บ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 เป็นคลื่นๆอ่ะพอจับแล้วมันจะเข้านิ้วนั่งสบายแล้วถ้าแบบว่าเห็นชัดๆนะนนสูงร้อยประมาณประมาณร้อยเจ็ดสิบหนักประมาณ ห้าสิบหกอ่ะ นั่งคือแบบว่าสบายมากมีที่พักแขน คือมันสบายมากๆจับกระชับถนัดมือมากๆคันนี้ ดีมากนี่ และที่บอกเมื่อกี้นี้นี่เลย เปิดปิดประตู ตำแหน่งที่สามตำแหน่งแรกคืออะไร ตำแหน่งแรกคืออะไรคือเปิดที่มือเปิดตำแหน่งที่สองคือ รีโมทและตำแหน่งที่สามคือนี่ ที่บริเวณคนขับ ไงแกมันสะดวกสบายมากๆนะ มันครบครันมากๆนะครับทุกคน ระบบให้ความบันเทิงอย่างที่บอกว่าคันนี้มีทั้งจอตรงกลางตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้นะครับผมก็คือสามารถใช้งานได้ปกติรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับผม นี่ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม พร้อม นะครับผมใช้งานได้ปกติมาถึงในส่วนของ ระบบ แอร์คันนี้เป็นแอร์ ดิจิตอลปรับออโต้นะครับนี่ปรับอุณหภูมิลมความแรงลม เท่าไหร่อ่ะหกระดับก็คือแรงมาก เย็นทั่วทั้งคันแน่นอนนะคันนี้นะแล้วก็ปุ่มการควบคุมระบบแอร์ต่างๆนะครับตัวนี้จะด้วยความที่คอนโซลเขากว้างนะเป็นสองชั้นใช้งานได้อเนกประสงค์นะแล้วมันจะเป็นแบบว่า slope ลงมาแบบนี้เห็นไหมและทำให้ปุ่มควบคุมเขาจะเป็น feel แบบ piano touch อะก็คือแบบกดง่ายกดสบาย นี่ ไล่ฝ้าหน้าหลังมีมาให้พร้อมเรียบร้อย นะครับปรับแอร์ auto มีมาให้เรียบร้อยเป็น feel แบบ piano touch ในส่วนของระบบเกียร์เขาได้ย้ายมาไว้ตรงนี้และทำให้ตรงนี้โล่งนะครับตรงนี้จะโล่งไปเลย นะโอเคประมาณนี้ในส่วนของ ห้องโดยสารด้านหน้านะครับผมแล้วก็เดี๋ยวที่สำคัญนะนนท์จะบอกว่าถ้าเดินทางไกลคันนี้ คือมันสามารถนอนได้บนรถ feel แบบเก้าอี้ปรับไฟฟ้า ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้และยังไม่เคยทำถ้ามี Freed อยู่ที่บ้านลองทำดูแต่ถ้าใครที่อยากได้อะถือว่าเป็น option เสริมก็คือเปิดก่อน คือเราสามารถ ด้วยความที่ตรงนี้มันถอดออกได้ใช่ไหมอันดับแรกเราถอด ที่รองอันนี้ออกก่อนนะครับถอดออก แล้วก็ถอยเบาะอันหลังไปให้สุด อันนี้สุดแล้ว โอเคหลังจากนั้นพับเบาะอันนี้ลง ให้สุด ต้องเลื่อนเบาะอันนี้มาข้างหน้าด้วย นี่เลื่อนให้สุดแล้วพับเบาะลงนี่ และแล้วมันก็คือ เตียงนอนเคลื่อนที่ทุกคน ดูดิ เอาจริงๆแล้วมันสบายมากจริงๆแล้วถ้าอันเนี้ย เราสามารถเอามาเป็นหมอนรองคอได้ด้วยนะ มันอยู่ที่เราดีไซน์ใช้คือมันสบายมากๆนะนี่ถ้าได้หมอนข้างอีกอันนึงนี่จะดีมากเลยนะ ดีมากครับทุกคนคือมันเป็น feel แบบว่าเก้าอี้นวดไฟฟ้าที่เรานอนในห้างอะนะ ทุกคนนี่คือตัว standard เริ่มต้น นะครับตัว เอส อี แต่ให้มาขนาดนี้ เราสามารถสรุปตรงนี้ได้เลยไหม ได้เลยนะนอนสรุปแบบนี้เลยนะชิวๆไปเลยนะคือจะบอกว่าคันนี้ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆถามว่าทำไมทุกคนต้องซื้อถ้าคุณกำลังมีปัญหา <laughs> ขายตรงวะ ถ้าคุณกำลังมีปัญหาไปเที่ยวไปกับครอบครัวมีเด็กมีคนแก่คนชราแล้วไปไม่พอคันนี้ตอบโจทย์ด้วยความเจ็ดที่นั่งถ้าคุณต้องการขนของขายของ แล้วขนของไปขายไม่พอคันนี้สามารถพับเบาะเก็บของได้เยอะไม่เปียกฝน นะครับตอบโจทย์ตรงนี้ถ้าคุณเป็นพ่อบ้าน แล้วอยากแต่งซิ่งบอกเลยว่าคันนี้มันทำได้นะครับแต่นนท์จะแนะนำว่าให้ดูข้อกฎหมายควบคู่ไปด้วยนะครับผมอยู่ในขอบเขตนะครับตามที่เขาได้กำหนดไว้นะแต่ไม่ใช่แต่งไม่ได้เลยคันนี้คือถ้าแต่งจริงๆอ่ะเป็นรถในกระแสมากๆนะเป็นรถแต่งที่ค่อนข้างนิยมตอนนี้เลยก็ว่าได้แล้วแต่งสวยด้วยนะคันนี้แล้วบอกเลยว่าถ้าเขาแต่งแล้วอ่ะเขายัง เอาใจแม่บ้านได้ด้วย พ่อบ้านที่ชอบใส่แต่งยังได้ความเอาใจแม่บ้านด้วยความนั่งสบายสะดวกสบายในการใช้งานการใช้สอยครอบครัวคือมันดีมากๆมันครบมากๆมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่คุณจะไม่ซื้อนอกจากว่าคุณไม่ชอบมันแต่จริงๆแล้วอะ ทำไมถึงไม่ชอบลองหาเหตุผลให้ตัวคุณเองดูแต่นนท์บอกเลยว่าคันนี้ต้องมีไว้ในครอบครองเป็นเหยื่อที่เสือปีนี้ควรตะครุบไว้มากด้วยราคาเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นซึ่งบอกไว้เลยว่าเรทผ่อนคันนี้อยู่ที่ประมาณ แปดพันแปดร้อย กว่าบาทถ้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวไปเลยนะจัดเต็มฟรีดาวตลอดสัญญา แปดพันแปดร้อย กว่าบาทผ่อนยาวๆไปเลยเจ็ดปีเข้ามาคุยกันได้ที่บอยรถบ้านทุกสาขานะครับแล้วก็คันนี้พร้อมส่งมอบให้คุณลูกค้าทุกคน และสำหรับวันนี้นะนอนจบเลยเหรอนั่งหน่อยก็ได้ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง YouTube บอยรถบ้านแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับรถที่นนท์นะครับและทีมงานทุกคนมารีวิวให้ได้ดูกันนะครับแล้วต้องคอยดูกันว่าปีนี้จะมีเหยื่อมาให้ ลูกค้าทุกคนตะครุบกี่คัน นะครับผมสำหรับวันนี้นนท์และเจ้าฟีดคันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน นะครับผมมาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่นสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ